จังหวัดทหารบกราชบุรีประกอบพิธีปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ที่ห้องประชุมจังหวัดทหารบกราชบุรีพลตรีเขือนาคเกิดคำผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีเป็นประธานประกอบพิธีปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ตามที่รัฐบาลได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องขังเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านี้กลับประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีอันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศใช้กฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2555 เรือนจำจังหวัดทหารบกราชบุรีได้ตรวจสอบคุณสมบัติผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวตามมาตรา 6 ในวงเล็บ 1 จำนวน 7 นายและได้ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้ทางด้านคุณธรรมจริยธรรมการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตลอดจนให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตภายหลังได้รับการปล่อยตัวโอกาสนี้พลตรีเครือนาคเกิดคำผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษทุกนายเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับภูมิลำเนาอีกด้วย
แล้วบ้านเราอยู่ไหนเชียงใหม่ แล้วเรา นะ โอ้โหแล้ว